โอเค ทุกคน วันนี้ก็มาเที่ยว สะพานอะไรนะสะพาน
สะพานมิตรภาพไทยลาว
ข้ามไปฝั่งลาว สะพานมิตรภาพ นครพนม นี่นะถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวแล้ว แต่ว่าข้ามไปไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีพาสปอร์ตมา ก็เลยมาชมอยู่แถวนี้นะครับพี่น้อง นี่นะฝั่งนู้นอันนี้สะพานข้ามไปฝั่งนู้น
ไปเดิน
โอ
เดินไปดู
เคเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆไป ดีนะเมื่อกี้ไม่ขึ้นไปแล้วถ้าเมื่อกี้ถ้าขึ้นไปเดี๋ยว ต้องโดนถามพาสปอร์ตอีกนะ เดี๋ยว ไปเดี๋ยวพาไปดูริมน้ำ
ริมน้ำโขงแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเหรอ นี่มานี่ โอ้โหน้ำใหญ่มาก แม่น้ำโขงใหญ่มาก
ฝั่งโน้นเป็นหลวงพระบาง
หลวงพระบาง อืม นี่ อันนี้น้ำมันลดใช่ไหมเนี่ยน้ำมันลดลงแล้วครับ
อืม หน้าแล้ง
หน้าแล้ง โอ้ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าอะไรน่าจะขึ้นมาเต็มเลยขึ้นมาถึงนี่ไหม
ไม่ถึงหรอกเพราะน้ำน้ำนี้ไป ไปเชื่อมต่อกับหลายประเทศเลยนะประเทศลาวประเทศอินโดอะไรไปได้เลยเพราะว่าแม่น้ำโขงเป็นน้ำใหญ่
มันก็มีเรือข้ามอยู่นะถ้าอยากข้ามไปก็มัน มีเรือข้ามไปอยู่นะ ถ้าอยากข้ามไปฝั่งโน้น
ข้ามไม่ได้เพราะว่ามีตำรวจน้ำ
อ๋อ
อืม
มีตำรวจน้ำเหรออยู่ในน้ำไหมหรอ
ใช่ ไม่ก็ไม่ได้อยู่ในน้ำแต่ว่าเขาก็เห็นเพราะว่ามันมีกล้องไปเหยียบพื้นแผ่นดินลาวก็ต้องเสียเงิน
เขา อืมไม่ใช่ว่าเขาดำน้ำไว้หรอ
เขาก็บุกรุกประเทศเขาไม่
ตำรวจน้ำเขา
ใช่ค่ะ ข้างบนนั้นเป็นสะพานสะพานข้าม
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งไทยฝั่งโน้นฝั่งลาว
แล้ว เสียใจด้วยนะไม่ได้ไปฝั่งลาวนะ กะว่าจะไปเที่ยวในลาวสักหน่อย
แต่ไป ไปตรงนั้นเอง
แค่นี้ ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นได้
ได้ได้ เข้าในเมืองได้เลย
ในเมืองเหรอ
เออ
เมืองไหนเมืองนครพนม
จังหวัดนครพนม
อ๋อทางนู้นเหรอ
จะเป็นเมืองเป็น ตัวจังหวัด
อ๋อ
อ่านสิคะ เออ
อะไร
แอด
ที่อะไร
แอด
แบบนครพนม ลมดีมากคน ลมดีมาก แต่ว่าไม่ไม่มีนักท่องเที่ยวอะไรหรอก เขาน่าจะเขาก็
ไปงานนมัสการพระธาตุพนมกันเนี่ยฝั่งลาวก็ไปฝั่งไทยฝั่งไทยก็ไปฝั่งลาว
ค่าปรับ ต้องไปทำพาสปอร์ตที่ไหนนะ